บ้านจะไม่ไม่ได้อยู่บ้านถ้าอยู่บ้านจะอยู่ประมาณแค่สองร้อยกว่าค่ะ
ปัจจุบันก็ต้องมีพวกพ่อค้าจะส่ง ต้องยกให้ท่าน
สองร้อยคน
นอกนั้นจะ ไปทำงานที่
สอนปัจจุบันตำรวจจะใช้งานเป็นที่
กรุงเทพ
ค่ะ
บูชาไว้
พอทางนี้จะ
ให้
บางปีก็จะแล้งแต่ปีไหนไม่แล้งก็จะท่วมอย่างเงี้ยค่ะ
คนรุ่นหลังได้เป็นที่ระลึก เป็นตำนานที่เล่าขาน
เออใช่
ค่ะ
แล้ง
เป็นภาษาของแล้วที่
แล้งสองท่วมสาม
ค่ะ <laughs>
สอน พ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยแย่
ก็เลยต้องลูกหลานต้องไปอยู่กรุงเทพกันหมดก็จะมีแต่ยาย
บ้านเฮานะครับเรียนเชิญนะครับจะได้ประกอบพิธีเรียนเชิญคุณ
อยู่แต่ยายแก่ๆ
แก่ๆอยู่บ้าน
วรคุณ
ผู้เฒ่าผู้แก่นะฮะ
มีแต่ผู้เฒ่า
ที่เป็นเจ้าภาพ
มา ครับ
องค์พระทองคำองค์จำลอง คุณวัตีที่พระสัก
มีน้ำท่วมด้วยเหรอที่เนี่ย
อ่าปีนี้น้ำท่วมค่ะแต่ว่าไม่ท่วมหนักเหมือนทุกปีปีนี้จะท่วมต่อช่วงนี้ก็ยังท่วมอยู่ค่ะท่านเรวัต
วรคุณที่ถวายปัจจัยในการสร้างหลวงพ่อทองคำองค์จำลองเป็นจำนวนเงิน
ใกล้แม่น้ำอะไรครับ
สองแสนบาท
อ่าเราของเรามีลำห้วยกับแม่น้ำชีถ้า
สาธุ
แม่น้ำชี
ใช่ของเราจะเป็นห้วยดังเดียวอะค่ะกับอ่ากุดแกแชถ้าทางน้ำชีหนุนมาลำห้วยเราก็จะไม่ไหลออกได้มันก็จะเอ่อขึ้นมาด้านบนนะคะก็จะท่วมกันค่ะ
แล้วก็จะมีคุณสันติประกาศสิทธิ์ ได้ร่วมถวายปัจจัย หลวงพ่อ ทองคำองค์จำลองอีกจำนวนเงิน ห้าหมื่นบาทรวมแล้วองค์พุทธปฏิมา ที่ตั้งเด่นสง่าอยู่กลางอารามนามประวัติจารี มีมูลค่าในการจัดตั้งสองแสนห้าหมื่นบาทเป็นยิ่งใหญ่ตั้งแต่เป็นสง่าใครได้เข้ามาแล้วก็ชื่นใจ
ปักหมุดแล้วครับผมปักหมุดช่องแดงปักหมุดไปแล้วนะครับ
เห็นพุทธปฏิมาที่ยกมือไหว้ถวายความเคารพ
ปักแล้วนะครับคือ แล้วแต่จิตศรัทธานะครับเท่าไหร่ก็เท่านั้นอย่าไปเกรงใจกันนะครับ
แล้วก็ยังมี พระสาวก ของพระศาสดาเรียกว่าพระอุปคุตผู้เป็นเลิศในสัปดาห์
มานะฮะ
ก็จะได้ เป็น
ครับ
ผู้เป็นอัครสาวกเบื้องขวาเป็นตัวแทนที่เดินโน้นก็อยู่ที่ด้านขวามือ
อนุโมทนาบุญด้วยครับ เดี๋ยวเห็นกรรมการวัด มัคคทายกบอกว่าเก้าโมงครึ่งมั้ง
ใครเข้ามามาไหว้ สันติ
ค่ะ
ตอน
ผล
เก้าโมง
นี้เบิก
จะเป็น
ครึ่ง
เนตร
ตัวแทนท่าน
เบิกเนตรพระยัง
เวลาอีกสามสี่งานก็จะอัญเชิญพระอุปคุต
ตอนนี้กำลังจะเริ่มพิธีเบิกเนตรค่ะ
เริ่มพิธีเบิกเนตรนะครับเริ่มพิธีเบิกเนตร
อัญเชิญมาจากน้ำเพราะว่าพระอุปคุตมีกุฏิวิมานปราสาทอยู่ใต้
ค่ะเก้าโมงเก้าโมงจะเบิกเนตรค่ะ
เก้าโมงเบิกเนตร
ทะเล
ค่ะแล้ว
นะ
มีกุฏิวิมานปราสาทอยู่ใต้ทะเล
ก็เก้าโมงครึ่งแห่อ่าองค์กฐินรอบอุโบสถ
เก้าโมงครึ่งแห่องค์กฐินรอบโบสถ์
จากนี้หลวงพ่อก็จะได้มาร่วม
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ถวายผ้าพระกฐินครับเสร็จแล้วก็ถวายภัตตาหารเพลแต่พระภิกษุสงฆ์นะครับก็เสร็จพิธีนะฮะ
ประกอบพิธีนะครับเรียนเชิญท่านเจ้าภาพนะครับทั้งสามท่าน ท่านคุณวัตีที่พยสักวรคุณคุณสันติประกาศสิทธิ์คุณดอกไม้
นะครับ
อินทุแสง
อนุโมทนาบุญด้วยครับบอกบุญครับเป็นสะพานบุญนะครับ
ที่ได้เป็นเจ้าภาพ ได้มาร่วมพิธี
คนเรา
คุณดอกไม้อินทุแสงเป็นเจ้าภาพผ้ากฐิน
มันต้องมีเวรมีกรรมร่วมกันมาสิมันถึงได้มารู้จักมักจีกันได้มาช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ
ถวายบูชาองค์พุทธประธานประจำอุโบสถ พุทธประธานประจำศาลาสิริ
ผมคิดอย่างนั้นนะครับ
ธรรมโม ตลอดทั้งเป็นเจ้าภาพผ้ากฐินถวาย
สวัสดี
อันนี้อันนี้เจ้าภาพ
องค์หลวงพ่อ
อ๋อ
คนที่สร้างพระพุทธรูป
อนุโมทนาบุญด้วยเจ้าภาพสร้างพระใช่ไหม
จำลองพระประธานประจำวัดดอนเมือง
ก็พี่
ดี
ทั้งสามท่านนะครับจะได้ร่วมอธิษฐานความโลภ
สาวพี่น้องเขามาสร้าง
อ๋อดีดี
มาแทน
สรรเสริญ
ครับ
บูชาพระพุทธเจ้า โอ้สีแดงเป็นสัญลักษณ์ในการบูชาพระพุทธเจ้า
อนุโมทนาบุญ ตายไปเราเอาอะไรไปไม่ได้หรอก
พระพุทธเจ้าก็เป็น
ก็ทำให้คุณ
นอกจาก
สัญลักษณ์โลกก็เรียกว่าพระพุทธเจ้า
แม่ด้วยคุณแม่ อยู่ที่นี่อะค่ะ
นอกจากเสบียงบุญ
พระพุทธมามาแล้วก็เรียกว่าพระพุทธรูปเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า
จะรวยร้อยล้านพันล้าน เมื่อวานไปเจอพระอาจารย์ต้อมท่านเจ้าคุณต้อมนะ
แล้วได้ ถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็น
ค่ะ
มีโยมผู้หญิงท่านหนึ่ง
เป็นราชศาสดา
ค่ะ
ไปบริจาคที่ดินให้กับพระอาจารย์ต้อมเนี่ย
ผู้นำสอนให้เราหลวงพ่อสายทองที่ได้สร้างเจดีย์
ประมาณร้อยไร่อ่ะ
เจดีย์แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ให้พวกเราได้ระลึก
แล้วเป็นป่าทั้งนั้นเลยท่านไม่ให้ตัดป่านะครับ
พระปัญญาที่ที่
พระอาจารย์ต้อมก็
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
รับไว้เป็นของวัดแหละจะไปสร้างที่วิปัสสนาอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
เมื่อบูชาแล้วเราอยากจะมีสติปัญญามากให้มากราบพระธาตุแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์
แต่มีนโยบายไม่ให้ตัดต้นไม้แม้แต่ต้น
เพราะว่า เป็นธรรมบูชา บรรดามา พุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชาด้วย
แล้วท่านมานานแล้วค่ะ
มาเมื่อวานฮะ
อนุภาพของพระธรรมที่ธรรมนา
เอามาเมื่อวาน
ครับครั้งแรกว่าจะจอดนอนที่วัดแต่ไฟมันไม่ได้สามเฟสนะ
อาพิจากโลกและ
เสียบเสียบไฟเปิดแอร์ไม่ได้
เรามาเป็นพระพุทธเจ้า
เขาไปเปิดโรงแรมให้ก็อึดอัด
มีระเบิด
ไปนอนแล้วก็
ของเทพเทวดา
เราชอบนอนบ้านนอกนะ
พุทธมารดาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาว
เขาไปเปิดโรงแรมให้
ถ้าเป็นเงินทุกท่านนะครับเป็นเงินคณะสิทธิ์ผู้ใดสีแห่
โยมเก๋ไปเปิดโรงแรมให้ ห้องวี ไอ พี เลยมันเราไม่ต้องวี
ผู้ใดสีแห่ต้นดอกไม้เงิน
ไอพีแล้วนุ่งผ้ากำม้าอาบน้ำมา
นะครับต้นดอกไม้เงินมาร่วมพื้นที่ผู้ใดอยาก
เลยผลที่สุดก็ไปนอนบ้าน
บ้านๆเลยใช่ไหมคะ
จะร่วมแห่เพื่อทำบริขาร
ใช่ อย่างนั้นแหละ
เป็นเชิญได้ในโอกาสนี้นะครับ
มันวิถี
แล้วในงานอันเป็นมงคลนี้ก็ผมขอกราบอาราธนาท่านพระครูเสริธรรมโกวิทหลวงพ่อสายทองเสริธรรมโม
กลับมาอยู่แบบชาวบ้านมีความสุข มามีความสุข สังคม
เจ้าคณะอำเภอทุ่งเขาหลวงก็เป็นเรื่องเจ้าแห่งวัดดอนเกลือ
มันหลอกลวง เอาเงินเป็นใหญ่เอายศเอาตำแหน่งมัน
องค์สำคัญแห่งทุ่งเขาหลวงพระสงฆ์ผู้ เป็นพระมหาเถระแห่งเมืองสากิ
มันโลภอ่ะผมว่านะ
เป็นอาจารย์ผู้เรื่องเรือในตำรา
กลับมาอยู่อย่างนี้ดีกว่า
แต่เป็นสายเปล่า สายรักษา
คน คนบ้านนอกจริงใจกว่า
บางที่ว่าให้หลวงพ่อสายทอง
คนบ้านนอกจริงใจกว่า
ดีหน่อยจะมีลูกปากหอบ
ยืนถ่ายได้ยืนยืนได้ลูกมา
ลูกปากหอบหลวงพ่อสิบปีถึงจะสร้างหนึ่งครั้ง
ยืนได้ครับยืนได้ถ่ายได้เลย
ค่ะ
ครับ
สิบปีถึงจะสร้างวัตถุมงคลหนึ่งครั้งถึงหลวงพ่อที่เหลือก็จะเป็นเครื่องรางเป็น
อ่า
ตะกรุดเป็นพระล็อก
อนุโมทนาบุญด้วยครับ
ไม่รบกวนแล้ว
มาหนูมายืนถ่ายได้เลยมา
ต้น หลายหลายสิ่งหลายหลายอย่างที่หลวงพ่อทำให้เรา
ไม่เป็นไร เซลฟี่ก็ได้ยืนถ่ายก็ได้
หลวงพ่อเป็นพระที่เสมือนว่าเป็นเพชรที่เจรไนแล้ว
มา เชิญมาอ่า
หลวงพ่อวัดงานสุขีราจารวัฒน์
อ่า
คณะสงฆ์จังหวัดร้อยเอ็ดก็ยกย่อง ก็เป็นจุดที่ท่านท่านผอโรงพยาบาลทุ่งเขาหลวง ฝ่ายฆราวาสก็ให้นายแพทย์ชาญชัย
โอเคสวัสดีครับ
วันทอง เป็นผู้รักษา
ยังไม่หมดอีกอ้าวเชิญอ่ะ
ถ้าที่เกิดเกินวิปลาสต้องมาหาหลวงพ่อสายทองที่วัดดอนเกลือถ้าเกินถ้าเกินฝีมือท่านนายแพทย์ชาญชัยแล้วต้องมาหาหลวงพ่อสายทองมารักษาอยู่
เมื่อวานแห่องค์กฐินรอบหมู่บ้านไง
วัดดอนเกลือ
ผมคิดว่าถ่ายกันไปหมดแล้ว
แล้วก็
ยังค่ะวันนี้เป็น
เพราะว่า
เอ ฟ ซีใหม่มาตั้งใจ
แต่ถ้า ถ้านั่งมัน
เออ
เลยนะคะท่านเรวัตมาจาก
ไม่หาย แต่หลวงพ่อมา
ครับ
ชัยภูมิก็มีค่ะ
ก็ขอสมได้รับความเมตตานุเคราะห์
มาจากชัยภูมิ
ค่ะมา
จาก
ก็มี
ต่อยอดกฐินบอกว่าเป็นเอฟ
หลวงพระมหาเถระ
ซี ท่านเรวัตมาจาก
เป็นเอฟซี
อันดับแรกจะได้รับความ
ชัยภูมิจาก
อืม
เมตตาจากหลวงพ่อสายทอง
เกษตรวิสัยค่ะจาก
อ๋อ
ผู้เป็นเจ้าคณะอำเภอบางแพรก
ยโสธรอุบลก็มาแล้วค่ะ
อ๋ออุบลก็มาใช่ไหมอ๋อ
อำเภอทุ่งเขาหลวงมีเจ้าคณะอำเภอองค์แรกและองค์เดียวคือองค์ปัจจุบัน
อนุโมทนาบุญด้วยมาเนี่ย มาร่วมบุญกับผมเนี่ยท่านอย่าไป
ราชทินานามที่พระครูเจริญธรรมโกวิท ทุ่งเขาหลวงของเราเป็นอำเภอตั้งใหม่
ไป
สร้างขึ้นมาเมื่อประมาณปีพศสองพันห้าร้อย
เกรงใจยอดเงินนะ มาท่านจะมีมา ท่านมาร่วมฉันมีแค่ยี่สิบเจ็ดบาทยกตัวอย่างนี้นะผมปลื้มใจแล้วครับ
ปีสองพันห้าร้อยสิบสามที่ ว่ายกสถานะ
นะครับมาเนี่ยนะ
ให้เป็นอำเภอ
มา
แต่เป็นอำเภอทุ่งเขาหลวง
เขามาร่วมทำบุญเนี่ยคุณยายมาเนี่ยกำมาสามบาทมาเงี้ยโอ้โหแม่งโคตรปลื้มใจเลย
ก็มีเจ้าคณะอำเภอ มีเจ้าคณะอำเภอขึ้นมาใหม่
นะครับ
เป็นหนึ่งในอำเภอแต่ก่อนร้อยเอ็ดมีสิบแปดอำเภอปัจจุบันมียี่สิบ
แค่ปลื้มใจอะนะฮะปลื้มใจ นะครับ
แยกออกจาก
ไอ้นี้เรา
แยกออกจากน้องบุรีเมืองเป็นของราชวงศ์หลวง
ไม่รู้ว่าตายไปมันจะไปไหนนะ
มียี่สิบอำเภอ
แต่ถามว่าทำไมคนเราเกิดมามันแตกต่างกัน
เพราะฉะนั้นเราต้องมีเจ้าคณะอำเภอ มีนายอำเภอก็ต้องมีเจ้าคณะอำเภอเอาไว้ปกครองเป็นเขตพุทธาวาสเป็นเขตสงฆ์
บางคนเกิดมาเนี่ย พิกงพิการรูปชั่วตัวดำบางคนเกิดมาก็
ต้องมีอาณาจักร
รูปร่างหน้าตาอยู่ในตระกูลร่ำรวยนะครับ
เนี่ยพุทธอาณาจักรกับ คารวะอาณาจักร ตำรวจพ่อ ก็จะได้ประกอบพิธีเบิกเนตร
ผมว่ามันเป็นที่บุญเก่าในอดีตชาตินะ
แต่จะเป็นเชิญท่านผู้เป็นประธานในพิธีพลตำรวจ
นะครับ บางคนก็ไปร่ำรวยกัน
วัดจิตเจสารอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บางคนก็ยากจนเหลือเกิน มา ผม กับน้องชายผมอาจารย์ละพินกลิ่นเกษรพ่อแม่เดียวกันเรียนมาเหมือนกัน
ระดับพระคุณทิบดีทิพยศักดิ์วรคุณ คุณสันติวกาสิคุณดอกไม้
แต่วิถีชีวิตแตกต่างกัน
พันธุแสง ได้พร้อมเพรียงกันที่เบื้องหน้า องค์พุทธประธาน
ขอบคุณอนุโมทนาครับป้าดาด้า
นามว่าหลวงพ่อทองคำหลวงเจ้า พ่อเราจำลองไปหาดูที่อื่นหา
คุณ ดาด้า คุณดานะครับ
หาดูไป ก็มาดูที่วัดลาดทองเมืองเพราะเป็นพุทธศิลป์อันเฉพาะ
ช่วยปักหมุดให้นะครับ
หลวงพ่อท่านสร้างไว้ให้ลูกให้หลานเอาไว้สืบทอดพุทธศาสนา
ผมปักหมุดแล้วนะครับปักหมุดไป
เมื่อมี
นะครับ อนุโมทนาบุญครับเท่าไหร่ก็เท่านั้นครับตาม ตามอัตภาพเราใช้คำว่าอะตามอัตภาพเรานะครับ
หลวงพ่อมาแล้วหลวงพ่อไปจากโน้ตจัน
มา ปีหนึ่งก็
ถ่ายถ่ายภาพได้
ทอดกฐินถวายผ้ากฐินทานนะครับถวายผ้ากฐินทานนะครับ ผมปลื้มใจนะ ที่วัดป่ารกฟ้าก็ทำเรียบร้อยไปหมดแล้วนะครับ ที่ศาลาไฟไหม้นะศาลาไฟไหม้ หลวงพ่อเครียดถึงก็จะสึกเลย เพราะว่าเรียกเณรไปสวดและเณรไปจุดเทียนยังไงก็ไม่รู้
มาแบบลูกทุ่งในวันนี้
นั่นก็ทำเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อท่านก็สบายใจแล้ว
เราจะได้ถวาย ถวายดวงตา ท่านพระอาจารย์จากวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานคร
อันนั้นผมไปสร้างโบสถ์ ไปสร้างโบสถ์
วัดเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช
วัดไม่มีโบสถ์ก็เลยไปซื้อที่ดินข้างๆวัด แล้วก็สร้างโบสถ์ให้วัดป่ารกฟ้า นั่นหมดไปเยอะเหมือนกันประมาณสิบสิบสี่ล้าน
รัตนโกสินทร์องค์ที่ยี่สิบ สมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชวงศ์รัตนโกสินทร์องค์ที่ยี่สิบ
สิบสี่ล้าน อะไรนะ อ๋อวันนี้ใช่ไหมฮะ
ท่านพระอาจารย์
วันนี้นะครับ
พลวิทย์ปรวโร จากวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม
วันนี้
ก็ได้น้อมถวายดวงตา
กฐินสามัคคีปีหกแปด
ขององค์พุทธปฏิมาจะได้เห็นดวงตาเห็นธรรม
นะครับ
ได้น้อม ถวายปัจจัยซึ่งนำโดยศรัทธา
หลวงพ่อ
อันตั้งมั่นของหลวงพ่อสายทองจึงได้น้อมถวาย
สายทองทำพระไว้แจกนะครับ
เมื่อน้อมถวายเสร็จแล้วก็บูชาโดยหลวงพ่อสายทองผู้เป็นพระสงฆ์ผู้ ธรรมปิญญาเป็นพระมหาเถระผู้มากด้วยเมตตา หลวงพ่อจึงได้เมตตาเอานำปัจจัยมาสร้างเป็น
รูปหลวงพ่อสายทอง
พระเมรุ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์พุทธปฏิมาใจกลางวัดดอนศิลา
ไม่ใช่นี่รูปอะไรเนี่ย ท่านผู้ใหญ่มองสิ
ท่านอาจารย์วรวิทย์วรวโร
รูปพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหม
วัดราชบพิตรได้น้อมถวายปัจจัย
เป็นอันนี้เป็น
สร้างดอนตาเป็นที่เรียบร้อยวันนี้จึงเป็นวันดีสิบเก้าตุลาวันมหามงคล
รูปหลวงพ่อใช่ไหม
ท่านได้น้อมถวาย ดวงตาอีกเป็นที่เรียบร้อยในวันที่สิบแปด
รูปอะไรเนี่ย
ขออนุญาต
วันที่สิบเก้านี้ได้เบิกเนตร
นึกว่าเป็นพระ
เป็นงานดีที่สำคัญที่ใหญ่งานที่ใหญ่สำคัญที่พระสงฆ์อุปถากท่านพระครูสิริธรรมโกวิทหลวงพ่อสายทอง
อ๋อไม่ใช่นี่หลวงพ่อทองคำ องค์เนี้ยเนี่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 ย เนี่ยนะครับ
ได้เมตตาเป็นประธานสงฆ์ก็เป็นพิธีส่วนหลวงพ่อมาถึงก็จะได้ประกอบพิธีนะครับแต่พร้อมแล้วก็จะได้
หลวงพ่อทองคำนะครับ แจกเดี๋ยวแจกครับเนี่ย นะครับ
เชิญเชิญท่านเรวัติประกอบ
ถึงเวลาเบิกเนตรแล้วอ่ะ
มาในพิธีฝ่ายฆราวาส
ไปที่เจ้าภาพไปเบิกเลย
ตลอดทั้งท่านผู้เป็นเจ้าภาพคุณทุกที่ทิพยศักดิ์มรกต
อ่ะแม็ก ไปไหนแม็กอ่ะ
คุณสันติประกาศคุณดอกไม้
แม็กไปเบิกเนตรไปไปเบิกเนตรพระ
ทำด้วยแต่
เบิกเนตร
ได้ ร่วมกันจุดธูป
ไปเบิกเนตรพระเลย
คนละสามดอกบูชาคุณพระพุทธเจ้า
ไปเบิกแม็กไปเป็นตัวแทนคุณพ่อเบิกเนตรพระแล้วก็ห่มผ้าพระไป
เพื่อเป็นบูชาคุณพระพุทธเจ้าครับ เพื่อได้บูชาพระธรรมดอกไม้นี่บูชาพระสงฆ์วันนี้เราบูชาองค์พุทธปฏิมา
นะครับ ไป อ่ะ
บูชาองค์พุทธปฏิมาจึงจะได้จุดธูปถวายเป็นพุทธบูชา
อันนี้ อันนี้ท่านที่
ใครอยากจะมีอำนาจมากให้บูชาพระพุทธเจ้า
ร่วมทำบุญ เข้าไว้นะครับที่สั่งจองพระเนี่ยนะครับ
พุทธบูชามหาปุตตวันโต
เดี๋ยวทางวัดส่งให้ใช่ไหม
อยากจะมีปัญญามากให้บูชาพระธรรมมากราบไหว้
วัดส่งให้วันไหน
มากราบไหว้พระธาตุแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์คำสอนของพระพุทธเจ้าพระไตรปิฎกสาวกแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ที่
ฮะ อันนี้นะครับพระ ที่ ฮะวันนี้ส่งใช่ไหม
ถือว่าเป็นผู้มีปัญญามากอย่างน้อยๆก็ได้รู้ธรรม
ว่าวันนี้เริ่มส่งแล้วครับที่สั่งจองเข้าไว้นะครับ
ไม่ข้อใดก็ข้อหนึ่งไม่รู้พระพิธรรมก็ได้รู้พระสูตรไม่รู้พระสูตรก็รู้พระวินัย
อันนี้
เป็นธรรมบูชา
พระอุปคุตรุ่นขุนดงมหาปราบนะครับ
มหา มหาปัญโยเป็นผู้มีปัญญามาก
อ่ะ
แต่ถ้าใครอยากจะมีทรัพย์มากให้กราบไหว้หลวงพ่อทองเพราะว่าเป็นสังฆบูชา
อ่ะ
มหาโกมโห ให้ศีลให้ทานให้ภาวนานี่คือหลวงพ่อสายทองก็ให้ให้แนวทาง
พระแจก เดี๋ยวไว้แจกสิ
แนวทางเศรษฐี
เดี๋ยวไว้แจก
หลวงพ่อบอกว่าถ้าอยากจะรวยให้รวยศีลรวยทาน เป็นอันดับแรก
อันนี้แจกสำหรับคนมาร่วมทำบุญ
ให้รวยศีลรวยทาน เมื่อรวยศีลรวยทานแล้วทรัพย์สมบัติสิ่งอื่นใดก็จะต้องรักษาไว้ต้องมี
ท่านผู้ใหญ่เป็นมากี่ปีแล้วเนี่ย
เป็นเครื่องประกัน
หนูเพิ่งเป็นได้ปีถ้าครบสองปีจะเดือนกุมภาค่ะ
ก็จะได้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคน ส่วนหลวงพ่อเป็นคนจนเราก็มีแต่คนร่ำรวยไปข้างหน้าเพราะว่าหลวงพ่อก็
อ๋อ อายุท่านเท่าไหร่ละ
ตอนนี้สี่สิบห้าค่ะ
บอกอยู่แล้วว่าหลวงพ่อทอง
โอ้ยังเป็นอีกยี่สิบห้าปี
หลวงพ่อทองหลวงพ่อสายทอง
กี่ปีนะ
สิบสิบสี่สิบหกปี
ไหลมาเทมา
สิบหกปี
ค่ะถ้าถ้าตั้งแต่เริ่มมี
หลวงพ่อมาแล้วเรียนเชิญญาติโยมทุกท่านเด้อ
ดีแล้วดี อยู่เป็นโยมอุปถากวัดไปนะ
กับเชิญเชิญนะครับเป็นหมู่ฆราวาสทุกท่านหลวงพ่อจะได้เมตตา เป็นการอย่างมณฑลพิธี
ฮะ อะไรอ่ะ ครับ อนุโมทนาบุญด้วยครับช่วยทำบุญสองใบแดงครับเท่าไหร่ก็ได้ครับ เอาแต่ถ้าทำแล้วเราไม่สบายใจรู้สึกเสียดายไม่ได้บุญ
บัดนี้เจ้าภาพได้ทำพระราชประกอบพิธีจุดธูปเทียนเครื่องสักการะนมัสการ
นะ ถ้าทำแล้วรู้สึกปลาบปลื้มปิติยินดีอันนั้นได้บุญ
องค์พุทธปฏิมาพระประธานประจำวัดป่าหลวงพ่อทองคำทองสอง
จะเท่าไหร่ก็ได้ นะครับ เพราะนั้นเนี่ยอย่าไปสนใจเรื่องยอดเงินว่าเราทำมากทำน้อย
โดยหลวงพ่อสายทอง และต่อไปได้เชิญท่านพลตำรวจโทเรวัช
เราทำทำ
กลิ่นเกษรผู้เป็นประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสได้จุดธูปสามดอกบูชาพระพุทธเจ้า
เดี๋ยวเขาก็เชิญผมอยู่นั่นแหละครับเดี๋ยวผมต้องลงไลฟ์ก่อนละมั้งมาเนี่ย
องค์พระพัทวดียกแล้วกับมรกตได้จุดธูปจำนวนสามดอกเช่นกัน
เดี๋ยวนะ
เป็นบูชาผู้เป็นเจ้าภาพได้ถวายปัจจัยสองแสนบาทสร้างองค์พุทธปฏิมา
ไม่เป็นไรอะ ผม
เชิญเชิญคุณสันติประการเป็นแก้วที่ฐานตามรูปตามดอก
ผมอยากให้คนที่เขาเป็นเจ้าภาพออกเงินสร้างเนี่ยเขา
นะครับเป็นเครื่องสักการะบูชา ในคุณดอกไม้ที่ประ
เป็นพระเอก
คุณดอกไม้พัน
ค่ะ ทางเจ้าภาพ
เข้าใจ
ผู้แสน
เขาก็อยากให้ท่านเรวัตเป็นคนนี้ให้ค่ะ
คุณถวายผ้า คุณผู้แสนนะ
ไปเดี๋ยว
คุณผู้แสนได้ถวายผ้าที่
เขาเชิญไปอีกอ่ะอ่ะเดี๋ยวไปอ่ะ
ค่ะเพราะทางเจ้าภาพเขาอยากให้ท่านเรวัตทำให้อะค่ะ
เจ้าภาพเขาก็อยากให้ผมไปครับอ่ะอ่ะอ่ะ
เป็นการบำเพ็ญบุญ
เดี๋ยวขออนุญาตจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
จะได้ ให้ทุกท่านได้ประกอบไปซึ่งเพื่อเป็นการบำเพ็ญบุญและ